ดูให้ดีก่อนซื้อ บอนสีพริกกะเกลือ วันนี้เราจะพามาชมความแตกต่างระหว่างพริกกะเกลือ ถมยาประแป้ง พระยาสุโขทัยและสาวน้อยประแป้ง ช่วงนี้บอนสีพริกกะเกลือ หลายคนกำลังตามหากัน ไปดูว่าพริกกะเกลือ ถมยาประแป้ง พระยาสุโขทัย และสาวน้อยประแป้ง ที่มีลักษณะใบคล้ายๆกัน ว่าแต่ละต้นจะมีจุดแตกต่างกันอย่างไร มีจุดไหนที่ควรสังเกต ก่อนที่จะโดนคนขายหลอกบอนสีพริกกะเกลือ ใบจะค่อนข้างกลม มีจุดสีแดงขาวพื้นใบเขียว กระดูกและเส้นเขียว เม็ดขาวและแดงกระจาย ก้านเขียวเข้มไปถึงดำ สะดือจะมีสีแดง บอนสีถมยาประแป้ง ใบจะยาวกว่า จะมีจุดชมพูและชมพูอ่อนๆ ตรงใจใบจะออกแดง ก้านน้ำตาล พื้นใบเขียวอ่อน กระดูกและเส้นเขียว เม็ดขาวเจือชมพู หรือชมพูอมส้มกระจาย หลังใบกระดูกสีเขียวตองอ่อน ก้านสีเขียวตองอ่อน สะดือมีสี บอนสีสาวน้อยประแป้ง จุดชมพูกับขาวก้านสีเขียว ตรงใจใบก็เขียว พื้นใบเขียวอ่อน กระดูกและเส้นเขียว เม็ดขาวและชมพู หรือชมพูอมส้มกระจาย หลังใบกระดูกสีเขียวอ่อนจนเกือบขาว ก้านสีเขียว คอสีเขียวอ่อนจนเกือบขาว สะดือเขียวสีเดียวกับใบ พระยาสุโขทัย ใบเขียวมีพร่าสีเลือดหมูบางๆ ทับเป็นผืนๆ เม็ดแดงเม็ดขาวอมชมพู ใบหนาก้านพื้นเขียว หลังก้านสีชมพูเรื่อๆ และนี่คือข้อแตกต่างระหว่างบอนสีพริกกะเกลือ ถมยาประแป้ง สาวน้อยประแป้ง และพระยาสุโขทัย ที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบอนสีในครั้งต่อไปค่ะ